ที่เราเข้าใจผิดมาตลอด วันนี้จะได้รู้ความ
จะยอมจ่ายชุดสวยตั้งแต่แรกอะแม่ก็พาไปเที่ยวแล้วเนี่ย มาดูชุดสวยสิ ใส่ชุดสวยแล้วแม่จะพาไปเที่ยว มาเร็วๆสิแม่ หนูแอบได้ยินนะแม่บอกว่าวันนี้จะมีเพื่อนเกาหลีมาเกาหลังใช่ปะ จะเกาหลังไม่จำเป็นต้องอาศัยเกาหลีลูก ไม่ใช่ วันนี้เขาจะมาสอนทำกิมจิชิเกะต่างหาก กิมจิชิเกะแบบที่มันถูกต้องถูกต้องอ่ะลูก
โอเค วันนี้มีเพื่อนคนเกาหลีมาสอนทำกิมจิชิเก ที่เราเข้าใจผิดมาตลอด วันนี้จะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับกิมจิชิเก ขอเสียงหน่อยค่ะคนเกาหลี
สวัสดีค่ะ
เราจะหั่นเนื้อสัตว์เราก็เลยจะต้องเปลี่ยนเขียง
เขียง
เนาะ อันนี้เดี๋ยวเอามีดสำหรับเนื้อสัตว์ให้ด้วย แต่ว่ามีดมันคมมากสำหรับเนื้อสัตว์นะ เดี๋ยวเราก็เลยจะหั่นเอง
อืม
กลัวว่าจะบาดเจ็บ
ใช่ค่ะ
เราเลือกสามชั้นที่แบบมันเยอะๆ มันถึงจะอร่อยนะคะ ใช่ไหมคะคนเกาหลี
ใช่ค่ะ
โอเค ครึ่งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะ
น่าจะ ใส่แบบนี้ก็ได้
อย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ครึ่งหนึ่ง โอเค นี่คือ3ชั้นที่เราจะใช้ แต่ว่าเนื่องมันยาวเนาะ เราก็จะหั่นครึ่งหนึ่ง
จี
นี่
อีกอีก
อีกเหรอ
ค่ะ
อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ่ะ แล้วก็อันนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะเข้าปากง่ายค่ะ
อ๋อ เอาแบบเข้าปากง่ายนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
เราจะเติมด้วยพริกเกาหลีด้วยนะคะ เพราะว่าคนเกาหลีชอบเผ็ดๆค่ะ เราจะใช้ปลานี้ทำน้ำซุป แต่เราจะใช้ปลานี้
ปลานี้เราเรียกว่าปลากะตะค่ะ
ทำน้ำซุป เราจะเริ่มต้นด้วยการทำน้ำซุปก่อน ก็คือเราจะตั้งน้ำให้เดือดก่อนเนาะ ก็เพิ่มไปอีกครึ่งถ้วยค่ะ ประมาณนี้ กิมจิชิเก น้ำจะต้องไม่เยอะใช่ไหมคะ แล้วถ้าน้ำเยอะเรียกว่าอะไรนะคะ
กิมจิกุ
อ๋อ อันนั้นจะน้ำเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อน้ำเดือดแล้ว เราก็จะใส่ปลากระตักลงไป ประมาณ 3-4 ตัว ตั้ง ไม่ต้องใส่เกลือนะจ๊ะ ก็ต้มทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที เพื่อทำน้ำซุป จากนั้นเราก็จะปิดแล้วก็พักน้ำซุปเอาไว้ ตึง โอเค เราได้น้ำซุปสำหรับ
กิมจิจิเกะ
กิมจิชิเกะแล้วนะคะ เราจะใช้น้ำมันจากหมูสามชั้นเลยนะคะ น้ำมันอยู่แล้ว เราก็จะ
โอ้
เอาน้ำมันจากหมูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราต้องการน้ำมันจากหมูทำไมมันหอมจังเลย
อืมหอมดี
หอมมาก
หอมมาก
โอเค จากนั้นเราก็จะใส่กิมจิแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็เราจะใช้กิมจิที่ดองนานแล้วนะคะ และมีความเปรี้ยวแล้ว เพราะว่าแบบนี้จะทำให้รสชาติอร่อยค่ะ และมีความเข้มข้น จากนั้นก็จะปรุงด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ
เราก็จะเติมซีอิ๊วหรือซอสถั่วเหลือง 1 ช้อนโต๊ะ
ดังนั้นถ้าเพื่อนๆมีกิมจิที่ดองนานแล้วจนรสเปรี้ยวจัดนะคะ แนะนำให้เอามาทำกิมจิชิเกะดีกว่าค่ะ
สำหรับหมูก็คือตกแต่ง
โรย อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้วค่ะ
พร้อมกันก็ได้ค่ะ
ก็ เก็บไว้ตกแต่งนิดนึง ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะเติมพริกป่น ตามชอบเนาะ ครึ่งนึงก่อน เราจะใส่น้ำซุป อ๋อ ตัวปลาเราไม่ใส่ด้วยเหรอ
บางคนใส่แต่โบนะไม่ชอบใส่ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ หั่นพริก เป็นเฉียงๆด้วย
ปริมาณน้ำพอดีค่ะ
อือหือ
อืม
แบบนี้นะ ปริมาณน้ำแบบนี้เรียกว่าพอดี ถ้าจะกินกิมจิชิเกะ จากนั้นเราก็จะเอาพริกสดใส่ โอ้โห น่ากินจุงเบย แล้วเราก็ ใส่เต้าหู้นะคะ ก็สาเหตุที่จะต้องให้เต้าหู้มันแบะออกมาเพื่อให้
<laughs> ใช่ตอนนี้สวยตัวจริงค่ะ
น้ำ ค่ะ ต้องให้น้ำรสชาติมันซึมเข้าไปในเต้าหู้ค่ะ อ่าฮะ เราก็จะโรย อันนี้เราจะกินแล้วนะคะ ก็ จัดเสิร์ฟแบบนี้
สวยไหมคะ
สวยค่ะ อยากกินแล้วเนี่ย แล้วเราจะกินเมื่อเสร็จแล้วต้องเติม น้ำมันงานะคะ เติมน้ำมันงานิดหน่อย โอเค เพื่อกลิ่นหอม
แล้วก็อย่างที่รู้ๆนะคะว่าคนเกาหลีเนี่ยจะกินอะไรก็ต้องมีเครื่องเคียงเยอะมากเลยค่ะ แต่วันนี้เราขอจัดแบบแค่เซตเล็กๆนะคะ ก็ดูนะคะว่าต้องเอามากินกับอะไรค่ะ
แล้วก็ได้
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
เครัมมา
เครัมมารินะคะ ก็คือ
ไดเก
ไทเกมาริ ก็ใส่เกลือนะคะ แค่นั้น เป็น ประมาณว่าไข่ม้วนเกาหลีนะคะ โอเค แล้วก็จะบีบ แล้วเราก็จะใส่ต้นหอม ต้นหอมญี่ปุ่น แต่นี้คนเกาหลีเขาเรียกว่าต้นหอมเกาหลี <laughs>
ก็แล้วแต่ปริมาณค่ะ
จะว่าไปก็คล้ายๆทามาโกยากิไข่หวานญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่เหมือนค่ะ รสชาติก็ไม่เหมือนค่ะ
เรียบร้อย มาและจ้า เครัมมารี
ว้าวว้าว
วันนี้เราทำกิมจิ ก็เลยทำให้เรามีกิมจิสด กิมจิสด เราเรียกว่าอะไรนะคะ
ปกติเพิ่งทำก็ขจดีค่ะ
โคโจริ
เอออันนี้สำหรับคิมบับหรือเปล่า
อ้าวเหรอ
อืม
เราพร้อมแล้ว เราจะเปิดและอ่ะ นี่ เย้ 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 กิมจิชิเกะของเรา พร้อมแล้วค่ะ
แล้วก็ตอนที่ไปร้านอาหารเราก็ต้องถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปวิดีโอวิดีโอวิดีโอ
ใช่ ก่อนที่จะกิน บางครั้งสามีกอดอก
ใช่ค่ะ
เสร็จหรือยัง หิวแล้ว
ส่วนหนูก็เหมือนกันค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ 잘 먹겠습니다อร่อยค่ะอร่อยไหมคะ
เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ กินไปฝอยไป มีความสุขค่ะ
14 3,000วอนประมาณ3,000วอน 2-3,000วอน
กินเสร็จแล้วก็มาเดินย่อยให้ข้าวมันเรียงเม็ดนิดนึงค่ะ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันวันนี้ หวังว่าจะเพลิดเพลินและได้ประโยชน์ มากดติดตามแล้วก็มาสมัครสมาชิกสนับสนุนค่าขนมเหมียวหนูด้วยนะ เงี้ยว